ชฟเป็นตาแซ่บบ่แซ่บก็เบิ่งหน้าเชฟนี่ล่ะจ้า
มาเด้อมาเด้อแซ่บแห้งแซ่บหลาย
พู้นน่ะ
กินข้าวปลามื้อนี้กินข้าวปลาพี่น้องในชีวิต
เนี่ย กินข้าว
ชีวิตก็เป็นสิละชีวิตกินข้าวปลา
ผู้ถาซิมผู้ถาซิม
อยู่หน้างานนะจ๊ะ
โอ้ยน้ำลายแตก
อืม
มาเด้อพอดีซิมบานนี่
บายบ่บ่กินดิบ ใช้ช้อนไหม
อืม
อันนี้ช้อนนี้ยังไม่ได้ใช้
เดี๋ยวเพิ่นใส่ข้าวคั่วอยู่ดินี่
เอาบ่
อืม มันมีขั้นตอนมันอยู่ข้าวคั่วใส่ใส่ก็ใส่มันสิเละ
อ๋อข้าวคั่วใส่ทีหลัง
อืม
เชื่อเชฟจ้ะเชื่อเชฟบ่ซั้นมันสิบ่แซ่บเดะ
คนหลายมันส่งได้เนาะ
อืม
ใช่แล้ว
ที่จริงมันต้องมีเกลือใส่จักหน่อย
คัน คัน
มีมีเกียร์มีเกียร์มี
เกลือมา
คันพ่อใหญ่ต้อยก็สิว่าถ้าไผว่าบ่แซ่บให้ไปหาหมอ เป็นจั่งใดคือไป ขาดนัวนิดนึง
อ๋อนัวนิดนึง
ขาดนัวนิดนึง นัวเกลือมา
แต่มีปลาแดกขวดจักหน่อยสิดี
ก็ได้ขวดกับมีหยังเอาบ่
เพิ่ม เพิ่มไอโอดีนเข้าไป
อืม
ไอโอดีน
ไอ้วันหัวขวน
บักเสรีพาเฮ็ด บักเสรีว่าใส่ข้าวใส่ปลาแดกแซ่บที่อ้ายว่า
ปลาสวย
เดี๋ยวลองใส่เบิ่งอันนี้ปลาแดกไอ้หยังนี่
แม่ไอ้แม่เหรียญ
ฮะ
อ่า
แม่เหรียญ
แม่เหรียญ อ๋อก็
อ่า
มันสิ
แซ่บ
ฟ้ามาไหมฟ้าฟ้าฟ้า
หอมมันมันมันสิหอมปลาแดกเดะ
ๆคัน คันแซ่บโฆษณาแม่เหรียญก็จะเข้านะจ๊ะ
อืม
รีบๆมาเด้อแม่เหรียญเนี่ยอุตส่าห์
นวดแล้วนวดแล้ว
ปาดโธ่บาดนี้
แหมกะละมังใหญ่ค่ะ กินหมดหมู่บ้านหมดหมู่บ้านก็บ่หมดเด้อจ้ะนี่เด้อ
อืม ไอ้ไอ้ไอ้ไปบอกพยาบาลประกาศแหน่อั่นผู้ใดอยากกินก้อยให้ถือถ้วยมา
อืม อ่า อ่า
อยากกินเป็นเนาะ
ประกาศมักอร่อย
มีหอกระจายข่าวบ่อยู่นี่
เฮ้ย ตับหวานไหม
อืม
พี่น้องเป็นตาแซ่บแฮง
ข้าวคั่วใส่บัด
อ่าทั้งข้าวคั่ว
ซิมไปนี่
บ่มันแซ่บแล้วดิ
ซิม ซิมไปรอบหนึ่งแล้ว
อืมแซ่บแล้ว
ข้าวคั่วก็สิหอมตื้มบัดทีนี้
เฮ็ดอยู่ใส่โรงพยาบาลสัตว์ก็แซ่บขึ้นมายังบ่มีหยังจักแนวอยู่โรงพยาบาลสัตว์
อืมหอมข้าวคั่วแล้วบัดนี้
อืม
ฮ้วยผู้ใดคอลาบมาซิมให้แหน่นี่แหมพ่อใหญ่เอี้ยง
อืมหอมเลยจ้ะนี่บ่อยู่ไปเบิ่งไปเบิ่งเขาติดกระจก
แล้วไปใส่บุแล้วไป สิชิมบ่
ไป
ไป
ไปอาบ
อาบน้ำ
อาบน้ำ
น้ำ
มันบอกไทยได้เหรอตัวนี้
โอ
ให้ใครไป้อาบให้ใครไปอาบ
ยให้ใครไปอาบหนูอะยัง
ไปอาบน้ำอืม
หนูเหรอ
เอาซิมบัดนี้ซิม
นี่นี่จะจะไปอาบน้ำ
ซิมเด้อพี่น้องบัดนี้ซิมเด้อ
เออน้องไอ้ไอ้เจ้าเจ้าต้นน้ำไปอาบน้ำ
อ๋อ ต้นต้นน้ำไปอาบน้ำ ต้นน้ำไปอาบน้ำ
เป็นไงคะ
ต้นน้ำไปอาบน้ำใช่ไหมคะ
แม่มยำจั่วจั่วเป็นตาแซ่บค่ะพี่น้องเอ้ย
อืม แซ่บแล้ว
แต่ก็ใส่น้ำปลา
แซ่บแล้ว
อ่าเติมนัวจักหน่อย
จำนวนหน่อย
เอามาค่ะ กินลาบน้ำกันเด้อพี่น้อง